ครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่กรุง ลิมาเปรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าจะว่าไปก็ไปแค่ 2 วันที่ กีโต เอกวาดอร์นะครับ โดย พอเสร็จนะครับ พอเสร็จหลังจากยื่นพระราชสาส์นเสร็จก็กลับมา เลยในวันนั้นก็คือมาถึงเมื่อคืนนะครับ มาถึงเมื่อคืน แล้วความที่กีโตเนี่ยเป็นเมืองที่สูงนะฮะ สูงจาก ระดับน้ำทะเลเนี่ย 2,900 เมตร ดังนั้นเนี่ย การปรับร่างกายเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียว เพราะว่า คือ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคืนหนึ่ง คุณเฮนรี่ยานดูน กงสุลกิตติมศักดิ์ของเราที่ กีโต้นะครับ ได้ จัด กิจกรรมพิเศษก็คือว่า พาถีบจักรยาน รอบเมืองเก่านะครับ คือโดยปกติผมก็ค่อนข้างจะโอเค ร่างกายก็ฟิตพอสมควรว่าผมเดินเวลา 3 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย การถีบจักรยานสำหรับผมเนี่ยถ้าจะว่าไปโดยปกติถึงแม้ผมไม่ได้ถีบจักรยานประจำแต่ว่าผมก็คิดว่า ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าปัญหาก็คือว่า คือการที่เราไปอยู่ เหนือระดับน้ำทะเลมากๆเนี่ยนะครับ อากาศก็จะบางใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอนถีบจักรยานก็ต้องใส่แมส แล้วก็ เรื่องของอาหารการกินก็อาจจะแบบแปลกไปอะไรก็อาจจะทำให้ ระบบร่างกายปั่นป่วนทีเดียว พอถีบไปสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบเหนื่อยหอบง่ายฮะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆใช่ไหมครับ ต้องดึงเอาแมสลงมา นี่ก็เป็นสิ่งที่ แม้แต่นักกีฬา ที่เป็นอาชีพนะฮะ เหมือนอย่างทีมฟุตบอลเนี่ยที่ต้องไปแข่งที่โบลิเวียบ้าง หรือว่าเอกวาดอร์บ้างเนี่ยพอเขาไปเจอความสูงอย่างนั้นเนี่ยพวกนัก ฟุตบอลชื่อดังทั้งหลายแหล่เนี่ยก็หอบหอบเหมือนกัน <laughs> บางทีบางทีมที่ถือว่าเก่งๆพอไปแข่งตรงนู้นเนี่ยก็แพ้แบบรวดแพ้แบบหมดรูปก็มีนะครับเพราะว่า ร่างกายปรับไม่ได้ ดังนั้นนั่นก็แบบ แต่อย่างน้อยก็สามารถประคองตัวไปจนจบทริปได้นะฮะจนจบ แล้วก็ไปทานข้าวนะครับ ทานข้าวแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าผมก็ค่อนข้างจะประทับใจมากกับ เอกวาดอร์ว่า ร้านอาหารนี่โอเคเลยมีคนนะครับ มีคนแล้วก็ทานข้าวแบบ social distancing นะครับ ก็มีความกลัวมีความระวังในเรื่องโควิด แต่ว่า ก็ใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ คือทำให้ผมเนี่ยค่อนข้าง จะชื่นชอบอะฮะเอกวาดอร์ทั้งในเรื่องของบ้านเมืองสีเขียวเยอะนะครับเครื่องบินบินก่อนจะลงมาเนี่ยเห็นสีเขียว ภูเขานะครับจะมีความแตกต่างกับผมที่อยู่ที่นี่ที่เป็นที่ทะเลทรายนะครับอากาศก็จะเย็นกว่าที่ลิมานะครับเย็นกว่าพอสมควรตอนกลางคืนก็อาจจะประมาณสัก18องศาได้นะครับ ก็เย็นนะครับ แล้ว สังเกตว่าคนรุ่นใหม่ที่นั่นเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ พูดภาษาอังกฤษได้ดีแล้วที่สำคัญคือใช้เงินดอลลาร์นะครับไม่ได้ใช้เงินสกุลท้องถิ่นนะครับใช้เงินดอลลาร์เลย ซึ่งผมว่าเป็นข้อดีมากๆทำให้ระบบเศรษฐกิจของเอกวาดอร์เนี่ย มีเสถียรภาพนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะ นานมาแล้วประเทศแถบลาตินอเมริกาเนี่ย ที่อัตราเงินเฟ้อสูงลิ่วนะครับทีนี้พอเอกวาดอร์เนี่ยมาใช้เงินสกุลดอลลาร์ ก็ ทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมี stability นะครับซึ่งท่านประธานาธิบดีท่านก็พูดตรงนี้นะครับตอนที่หลังจากที่ผมยื่นพระราชสาส์นเสร็จบอกว่า เอกวาดอร์เนี่ยมี financial stability นะครับแล้วก็ สำหรับ นักลงทุนเนี่ยที่อยากจะมาลงทุน ก็มีความพร้อมนะครับทั้งในเรื่องของ financial stability เนี้ยแล้วก็มี เรื่องของ legal system ระบบกฎหมายที่เข้มงวดเข้มแข็งนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า นักลงทุนต่างๆเนี่ยก็จะมองนะครับมอง แล้ว หลังจากอยู่แค่2วันนะครับ ก็รู้สึกว่า ในลาตินอเมริกาเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยความรู้สึกของเราก็คือเหมือนคล้ายกันแต่ว่าพอเราไปลงแต่ละประเทศเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับ มีความแตกต่างกันเขาเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับที่นี่ เปรูกับเอกวาดอร์แต่ว่าในอดีตก็อาจจะเคยมีปัญหา เรื่องเขตแดนเรื่องอะไรกันนะครับ เป็นเพียงแต่ว่า ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของประเทศที่อยู่ติดกัน นะฮะก็อาจจะต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาให้ เรียบร้อย ให้เป็น peaceful negotiation นะครับตรงนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็ โดยทั่วไปนะครับ เรา นะครับผมก็พูดกับทางกงสุลกิตติมศักดิ์ของเราบอกว่าเนี่ย ก็ปีนี้ผมอาจจะเริ่มทำอะไรบางอย่างในเอกวาดอร์แล้วล่ะอาจจะเรื่องของการทำสัมมนาออนไลน์อะไรต่างๆนานา business matchmaking ออนไลน์นะครับเรา เดินทางยากแต่ว่าเราก็จะไม่ปล่อย เวลาให้เปล่าประโยชน์ไปนะครับ แล้วก็ตอนเดินทางเข้าออก เอกวาดอร์เนี่ยก็ใช้ห้องรับรอง VIP ของกระทรวงการต่างประเทศเอกวาดอร์นะครับมีเจ้าหน้าที่ไปคอยต้อนรับ ดังนั้นก็จะค่อนข้างสะดวกในการเดินทางเข้านะครับ แล้วเท่าที่ผมถามดูเนี่ยตอนนี้ มีประเทศต่างๆมีสถานทูตอยู่ที่กรุงกีโตของเอกวาดอร์เนี่ยประมาณ40กว่าประเทศนะครับในอาเซียนเนี่ยเรามีอินโดนีเซียอยู่นะครับผมก็ได้เจอท่านทูตอินโดนีเซีย ท่านก็ยื่นพระราชสารคราวนี้ท่านก็ยื่นสารประธานาธิบดีของท่านเช่นกันนะครับก็มีประเทศที่ยื่นสารที่เป็น Resident Ambassador ก็จะมี ท่านทูตเกาหลีใต้ท่านทูตสเปน ท่านทูตอินโดนีเซียส่วน Non-Resident Ambassador ก็จะ มีสโลวีเนีย ท่านอยู่ที่บราซิล เช็กอยู่ที่ลิมาไทยอยู่ที่ลิมาแล้วก็สวีเดนอยู่ที่โบโกตาที่โคลัมเบียนะครับ ก็ เป็น non-resident ambassador 4 ท่านนะครับ สำหรับการยื่นผมก็เป็นลำดับที่6นะครับก็ ท่านประธานาธิบดีท่านก็ ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะครับท่านก็พูดภาษาสเปน ดังนั้นเนี่ยอย่างท่านทูตสเปนที่ยื่นพระราชสารก็ จะมี conversation กับท่านประธานาธิบดีมากพอสมควรพูดภาษาเดียวกันนะครับสำหรับท่านทูตอื่นๆก็จะพูดไปในเรื่องของ bilateral นะครับก็แล้วก็จะ มีอันหนึ่งก็คือว่าท่านทูตเกาหลีใต้เนี่ยท่านก็จะมีล่ามไปด้วยนะครับก็เป็นท่านเดียวที่ได้รับอนุญาตให้พาล่ามไปด้วย ท่านทูต อินโดนีเซียก็ไม่ได้รับอนุญาตให้พาล่ามเข้าไปนะครับก็ล่ามก็ต้องรออยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศคือท่านทูตทุกท่านที่ไปเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ไป แต่ว่าก็ต้องรอที่กระทรวงต่างประเทศพอเริ่มกระบวนการที่ขึ้นรถไปเนี่ยก็จะมีท่านทูต ไปคนเดียวนะครับเว้นแต่เกาหลีใต้ที่อนุญาตให้เขาไปเนี่ยผมก็พยายามวิเคราะห์ ผมก็วิเคราะห์ได้อย่างนี้นะครับว่าเป็นเพราะว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ย นะฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเอกวาดอร์ไปเยือน เกาหลีใต้นะครับดังนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกก็ ผูกพันนะครับที่ ในช่วงเวลาอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไปเยือนเกาหลีใต้ได้ในขณะที่จะไปประเทศอื่นๆก็อาจจะมีความยากลำบากพอสมควรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่ ต้องเข้าใจว่าในยุคนี้นะครับก็ travel restriction เนี่ยมี ในทุกที่นะครับผมจะเดินทางกลับเข้ามาผมก็ต้อง มีผลตรวจโควิดใช่ไหมครับในท้ายสุดก็ตรวจที่กีโต้ก็เป็น negative นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ทางนี้ก็บอกว่าอ่ะถ้าเข้ามาแล้วต้อง quarantine อยู่ที่ทำเนียบนะ14วัน เว้นแต่ว่าครบ6วันเนี่ยก็ตรวจอีกทีถ้าตรวจอีกที negative ก็ไม่ต้อง quarantine ผมก็คิดว่าโอเคอย่างเงี้ย6วันมันยังพอโอเคอ่ะมันอาทิตย์เดียวอ่ะใช่ไหมก็โอเคก็คือมีงานก็ มีงานก็ เอาแฟ้มมาให้เซ็นครับ